วันนี้น้องทีมจะมาวาดรูป จี เอ็ม กาโตะให้ดูนะครับ ชอบดูน้องอะไรนะคะเนี่ย
คุณน้ำเงินฟ้าครับ
น้องทีมดูคลิปของอะไรคะเนี่ยลูก
ว่าแต่ห้อง
น้องปุ่น
น้องปูนน้องปูนเป็นใครคะ
สังเกตการณ์อยู่ที่ไหนครับเอ่ออยู่ข้างหลังคุณนะครับ
นักแข่งทีม อีเอ็กซ์พี
อ๋อโอเคครับ
เหรอคะ
เอ้ยอย่าลืมอย่าดู
ได้แชมป์ด้วยตาท้ายอ่ะ
โอ้โห บอกน้องปูนดิมาหาน้องทีมหน่อยนะ
โอ้ เจอแล้ว
โอ้เขาอยู่ประเทศเอ้เขาอยู่เมืองอื่นนู่น
อืม
ที่อะไร
น้องทีมวาดอะไรคะลูกน่ะ
พี่เนมเอ้ยไม่ใช่
คุณ
อะไรนะคิดกัน
โอ้ลุกขึ้นมาได้เฉยแขนขาดคุณ
จี เอ็ม กาโตะ
โอ้ เอ้าตัวปะ เดี๋ยวนะตัวมาว่าวะ
จี เอ็มกาโตะ
จี เอ็ม กาโตะผสมพี่เนม
เราเจอคนตาย
โอ้เดี๋ยว
พี่เนมนั่นแหละ
อย่าพึ่งอันนี้ไม่ใช่ผู้ประกาศ
อืมพี่เนม
พี่เนมตอนที่
ยัง
ยังไม่
หรือว่าอันนี้จะเป็น
อะไรนะ
Among Us Among Us ที่สาม
ยังไม่
ที่บอกว่าตายเจอศพหนึ่งแล้วยังไม่เจอศพ
ย้อมผม
อ๋อ พี่เนมยังไม่ย้อมผม
อีกคนนี้หรือเปล่า อ๋อ เออใช่น่าจะใช่นะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปเรียกน้ำเงินฟ้าก่อนคุณน้ำเงินฟ้าคุณเอ่อคุณเจอศพเพื่อนคุณแล้วหนึ่งใช่ไหมครับใช่ครับแล้วคนที่ตายอีกหนึ่งคนคุณยังไม่เจอศพใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่ครับเจอแล้วครับมาดูนี่ ใช่หรือเปล่า เอ้ยใช่ใช่ใช่ครับงั้นผมกดปุ่มประชุมเลยนะครับกดเลยครับโอเคไปคุณคุณไป จะช่วยทันไหมเนี่ย คุณคุณคุณไปไปไปประชุมประชุมประชุมเดี๋ยวจะกดปุ่มให้ประชุมประชุมประชุม
ฟังอะไรอยู่นะนะเกมเหรอ
ประชุมครับ
เกม Among Us ใน
พอแล้วพอแล้ว
Minecraft
แค่เดียวพอ
หันหน้ามาหาผู้ชมหน่อยสิ
ไม่เหรอ
มองให้ดีๆช้าๆสิลูก
ทีนี้ครับฟังทุกคนฟังผมนะเฮ้ย
คิดถึงน้องทีมแล้วนะคะวาดอะไรตรงนั้นอะอะไรดูสิใกล้ๆก่อน
ทุกคนฟังผมนะครับตอนนี้ผมเจอคนที่หนึ่งในสองคนที่ตายไปก็คือในกลุ่มอมองอัสที่สามของคุณนะครับคุณไว้ใช่ครับผมเจอคุณแล้วและผมสงสัยคนคนหนึ่งครับผมปากันครับผมปากันผมสงสัยคนคนหนึ่งครับอยู่ดีๆเขาก็โผล่มาเขาบอกว่าเป็นอมองอัสที่สองซึ่งเขาชื่อว่าเพนกวินครับฮะใช่คุณเคยเห็นไหม
ฝีมือดีนะเนี่ย
ไม่เลย
ผมเคยได้
ตอนที่ผมไม่เห็นนะใครก็ไม่รู้อะ
อะไรคุณไว้ผมก็แต่ผมก็แต่
ผมก็บอกจริงเหรอ
ผมว่าผมสงสัยคุณนะครับ
โอ้ยทุกคนบอกขนาด
นี่เหรอใช่ใช่ เป็นฆาตกรหรือเปล่า
ทำไมจะบอกว่าผมไม่เห็นคุณเป็นใคร
นี่ใครปลูกเหรอเอาไงดีอ่ะเดี๋ยวใครปลูกใครดีอ่ะ
คุณไม่
เดี๋ยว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 
ทำไมนายเพิ่งมาวะ
เออทำไมนายเพิ่งมานายตัวประหลาด
มาตั้งแต่แรกแล้วแต่พวกนายไม่เห็นต้องมา
ไม่เห็นเหรอเออเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะบอกอะไรให้นะนายเห็นกัน นายไปเก็บศพที่ห้องสังเกตการณ์ด้วย
เออ
ไป เอาเป็นว่าฉันจะไม่โหวตใครนะแต่ถ้าเกิดว่าฉันจับได้แล้วก็ฉันจะโหวตออกใช่
เดี๋ยวคุณหลอกครับอย่าเลย
ใช่ใช่ใช่คุณไว้โอเคงั้นทุกคนแยกย้าย
โอเคครับ
ที่ทุกคนส่วนคุณคดีเพนกวินเดี๋ยว คุณต้องตามเรามาตลอด เออเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเธอช่วยดูเพนกวินตลอดด้วยนะ
ได้เลย
โอเค ต่างคนต่างทำงานแล้วเดี๋ยวผมช่วยทิ้งขยะครับ
ค่อยๆค่อยๆ
เอาครับ
ฉันโดนมันเก่าแล้วอืมที่อาจารย์แล้วก็ปกติดีนี่หว่า
แข่งกันแหละ
ไปเจอดีกว่าวันนี้เราดีเลย โอเคนะ
ตามฉันมา
อะไรอ่ะซิกเหรอ
เดี๋ยวฉันจะว่าจะไป
หนึ่ง
เออเสียงอะไรอ่ะ
สอง สาม
ได้ยินเหมือนฉันไหม
ผมจะเป็นหลุมอากาศ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเธอจับตาดู คนนี้หน่อยเพราะว่าฉันก็สงสัยเหมือนกัน
นั่นคุณเลย เนี่ย
ครับ
อ่า
อะไรคุณ
ขอครับก็ให้วันขอไปกันครับ
เออเก็บครับคุณทำไมคุณไม่ที่อะไร
ไปภูเขาภูเขา
ผมไม่กลัวนะ ไปที่มาก่อนดีกว่าว่าผมส่งไปอะไร
โชว์ให้กล้องดูนะเดี๋ยวคุณผู้ชมเราชมอยู่ครับ
ระบายสี
มาสิเหรอ
เฮ้ยเปิดดีแม่อยู่
ตัวจะถ่ายแล้วลูกมันมาสิเหรอ
คุณแม่ว่าเอาคุณคุณนี่คุณไปแล้วตายแล้วด้วยอ่ะลุกคุณกำลังเจ็บเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวคุณฆาตกรอยู่ด้านในนี่แล้วบอกว่าเออจริงด้วยขอตาย ไปเลยดูดิคุณเก็บ คุณเก็บศพด้วยผมไปแล้ว
น้องทีมน่ารักจังเลย
คุณเก็บศพเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาประชุมกันนะครับผม
เก็บทรงไม่ค่อยอยากก็กันโยเรมีบางของได้สูบแล้วชื่น
ผมเชื่อนะว่าคุณไม่ใช่ฆาตกร
พลัง
อารมณ์ดีจังนะ
โกหกตลอดเวลา เออแล้วเงียบคุณจะเงียบดิผมกลัว อย่าได้อย่าได้ มีคนตายแล้วหมอตายแล้วก็คุณลุงตาย
ไม่ต้องได้ปากนะปากก็ต้องแบบแบง
ใช่ครับคุณไว้
ปิดคลิปได้ไหมข้างหลังอ่ะ
เอาเอากดมา
เสียงมันแทรกติด
คนผมมาเร็วมากเหลือกี่คนคนนะ
โอเค จ้าสวยจ้า
นี่คือมือของคนเล่น Free Fire
ยายมาแล้ว
อย่าอย่าอัดคลิปอยู่
ไม่เป็นไรเสียงยายเข้าคลิปมันก็ได้ ถลกหมดแล้วผ้าปูที่นอนอ่ะทีม ชอบนอนวาดรูป
ชอบนอนเล่นเกม
ลงสีสู้
นั่งเล่นเกมนอนเล่นเกมนอนอ่ะดีกว่า นะ ลงคลิปด้วยคลิปเนี้ย
อ่าชื่อคลิปว่าอะไรดีนะ
น้องทีมพาวาด
พิมพ์พาวาดรูปอะไรไม่รู้นะ
พี่เนม พี่เนมตอนยังไม่ยอมสีผม
อืมพี่นี่
แต่ใส่
ถ่ายคลิปนานสุดแล้วนะเนี่ย
กี่ชั่วโมงอะ กี่นาทีแล้วแม่ เดี๋ยว เลดคิวนี่เยอะเยอะเยอะ เอาไว้ แป๊บ เอาสีน้ำตาลเป็นเงา
น้องทีมเว้าภาษาลาวเป็นบ่
เห็น
เป็นลองเว้าดู
ไม่เอา ก็ไม่เข้า
ทำเส้นขอบด้วยเหรอ
ต่อไปกางเกง กับรองเท้า
บังหมดแล้ว น้องทีมบังหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปไม่สบายไง
ไม่ระบายทั้งหมดเลยบอกว่ากางเกงระบายเอา ไปเหล่าแป๊บ
แอบดูรูปน้องทีมนะตอนนี้กำลังเหลาดินสอสีนะโอ้โหกาวไปมัดมัดมีซิกแพคด้วย
หล่อในนี้เหรอแม่ แม่หล่อในนี้เหร
จ้ะ
อย่าไง อันนี้ได้ไหมเนี่ย
อืม นั่นแหละ ตั้งใจมากโอ้โหมีไฮไลท์ด้วยนะคะ
ไฮไลท์ Free Fire กระโดดยิงหัวเลยไอวอต่อเตะเลยไอวอแล้วก็ตายเอง มันมันต้องมีสีชมพูแต่เราไม่มีนะเลยต้องใช้สีส้ม
สีชมพูไม่มีเหรอ ประยุกต์อ่ะ
ไม่หยุดเขา
โอ้รองเท้าจ้าบมาก เสร็จแล้วครับ ยังไม่เสร็จเหรอคะ
ระบายไม่ต้องเต็ม
มีเงาด้วย พอยัง
ยังไม่เฉยเลย
พอได้แล้วเมื่อยแขนแล้วนะ ไม่โชว์ยัง อู้กล้ามมัด
ต้องสีนี้ก่อน ลืมว่าคอไม่เป็นไร แต่ตรงนี้ก็ใส่อ้าวอ้าวลืมว่าอันนี้ นี่ดีกว่าใช้นี้
เสร็จยัง
คุมปลดหนึ่งนะ เสร็จแล้ว
ไอโชว์หน่อย โชว์กับตัวเองสิใส่อกอ่ะ สวัสดีครับอ่ะ โชว์มาโชว์อีกแล้ว ยิ้มยิ้มฟันหล่อหน่อย
ฟันขึ้น นี่นะครับ ขอให้กดไลค์ กด subscribe กดแชร์กำมัดขึ้นมาแล้วต่อยไปที่ไลค์เลยครับ
ใจเธอนะ
แค่นี้ครับ
แล้ว คุณเหลือง